เมื่อคืนนี่บ่อิ่มแม่นบ่
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
เอาน้อยเมื่อคืนนี่
ตอนนี้ผมก็
บ่อิ่ม
<laughs> แอบมาดูกัปตันว่า ทำอะไรอยู่แหม
เอาเสือก็เอาเสือว่านั่นนะ
เอาเป็นยังหันหลังเอาก็ได้ใส่เสื้อบ่เพาะ
เอาเสือ
อ้าวเอิ้น FC กินข้าวแน่
นี่ เอาตัวนี้ก็ได้มั้ยตัวนี้มันเน่าแล้วเอา
สวัสดีค่ะ
ดู
สวัสดีครับโอ้ กัปตันมากินข้าวกับปู่วันนี้ กินข้าวเป็นเพื่อนปู่ อร่อยอยู่หัน อร่อยฮะ โอ้โห
ตัวผุนของพี่บู้ตัวผุน
ฮะ
จานตัวผุน นี่ตักเอาอีก ยนเกี้ยวถ้วยเลยเบิ่งคลิปเมื่อวานนี่
ดูนะโอ้เออ ปานนี้ยังบ่อิ่มยังกินอันนั้นอีกเด้ก๋วยเตี๋ยวได้เมื่อวานนี่นะ
เดี๋ยว มื้อนี้เอาที่สบายมื้อนี้ฮะ
เมื่อวานพี่แหนมเฮ็ดมื้อนี้ไผเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้พี่แหนมบ่
ฮะ
อีพ่อบ่ <laughs> เมื่อวานพี่แหนมเฮ็ดอร่อยไหมกัปตัน
มื้อ
พี่แหนมทำอร่อยบ่
นี้บ่อร่อยปานใดมื้อนี้เนาะ อร่อยอยู่มื้อนี้
อ๋อ
บ่ปานใดเนาะ
ต้องให้พี่แหนมทำเนาะ พี่แหนมทำกับข้าวอร่อยเนาะพี่แหนมเนาะ อ๋อ เรียก FC กินข้าวด้วยนะนี่นะ
ครับ
เออ
เอาเลยบุฟเฟ่เลย
อืม อืม
เอาให้หมดหม้อเลย ไม่ต้องเหลือให้บู้หรอกข้าว
เฮ้
ให้กินกับอย่างเดียวบู้อ่ะ
ดูนะทุกท่านนี่ก็โอ้โหดู หุงข้าวกินกัน มีเหลือ มีไข่ดาวพร้อม
เอ้า มาจงบู <laughs> ขโมยเหยียบไปเหรอ ตั้งท่าทางหัน
อืมเอออุ๊บอืม
เอาอีกอยู่หัน เอาฮะ
โอ้อร่อย ส่วนในนี้เป็นส่วน ของพี่บู้
ของบ่ดีกินแบบนี้ละ บ่เผ็ดบ่ได้มื้อ
บ่ค่อยเผ็ดปานใดแม่นบ่
บ่เผ็ดเลยอ่ะ
เพราะว่าพ่อก็ไม่กินเผ็ดนะทุกท่านนะบ้านนี้คือ ไม่ค่อยกินเผ็ดกันก็เลยโอเคอยู่ ท้องไข่นี่ละเมื่อวานนี่เข้าห้องน้ำเบิดขึ้น ไม่มีไข่อยู่ อืม อืม หมอนี่กินข้าวแล้วไปอาบน้ำนะลูกเพี้ย โอ้โห ใช่พี่แนมมาสิลดความอ้วน
หลายกว่านี้เขาว่านี่จนเคลียร์ถ้วยแค่
ตัว พ่อเธอเอ่ย
บอกกับบ่ฮู้แล้ว ตักเองนะฮะ เอาที่สบายมื้อนี้
ตักเองเลยอร่อยเองเลย
บุฟเฟ่โลดบุฟเฟ่โลดมื้อนี้
โอ้ย มันแกงหน่อไม้อยู่พุ่นกับทอดปลาเอาอยู่ทอดปลา เอาอยู่บ่ปลาทอด เอาไหม เอาไหมปลาทอด แหนมเอาอยู่ พ่อเด บอ
กินโลด
เอาซ้ำนี่บ่
นั่นหนีโมเมดเลยนั่นเนาะ
เอา
น่าจะเย็นมาให้มันไปทอดมูเห็นมันเอาไป
นั่นแหละไปทอดแล้วกับแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้คือสิกินบ่ได้ดอก
เดี๋ยวแล้ว
ห่อนท้องเจ้าๆเลยแล้ว
ลงไปเล่นน้ำเขาเรื่องเฝ้าเขาเจ้าซื่อๆเขาเจ้าว่าทาใหญ่ก็บ่อยาก กินสุ่มกินเซลมันลึกคือครับ
เอาแวะมาดูกัปตัน รับประทานอาหารอยู่บ้านปู่ เพราะว่า FC บางวันถาม ว่าบางวันกินข้าวกันแค่3คนกัปตันหายไปไหน นี่แหละครับคือสาเหตุที่กัปตันหายไป <laughs> หายมาอยู่บ้านปู่กินข้าวกับปู่นะครับกินข้าวเป็นเพื่อนปู่ อร่อยหมดปู่ทำนี่
ใส่อีกไหมอาหาร
อร่อยเหลือเกิน
ใส่อีกไหม
แซ่บคัก
เออ เอาเลย
<laughs> โอ้ยอ่ะ
บุฟเฟ่เลย
เดี๋ยวพ่อก็ได้กับข้าวกลับไปแล้วเดี๋ยวพ่อจะกลับบ้านแล้ว ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อน
เขาบ่เอาเขาเลยมาเอาอ่ะ
มีอยู่เขากินใส่ข้าวเหนียวก็ได้
มันก็บ่เข้ากันนะอย่ามันหันทองมันหันน่ะ
อ่ะ แต่ถามมึงก็ทำมัน
อย่าเฝ้ากินข้าวเหนียวน่ะ
เสียเอาให้มันมาตักอ่ะ
ต้องให้เอา อย่าเฝ้ากินข้าวเหนียว ทองเสียน่ะกินข้าวเจ้าซะก่อน
โอเคโอเคครับผมงั้นก็ bye bye สองคน bye bye ขอบคุณ FC ที่รับชมครับสวัสดีครับ bye bye <laughs> อุ้ยจนบ่มีเวลาฮอดสิเว้าเนาะหัวหน้า <laughs> อร่อยเหลือเกินข้าววันปู่อ้าวนี่ผมก็ได้กับข้าวไปแล้วนะครับ เอาไปให้กับ พี่บูแล้วก็ ให้เอาข้าวเจ้าข้าวสวย นะครับมา เพราะว่าพ่อเขาดูฮะ ไม่เห็นมีเม็ดพริกเลยฮะเนี่ยเป็นกะเพราที่ กะเพราไม่มีพริกนะครับกะเพราไม่ใส่พริกใส่น้อยมากนะมันจะเรียกว่าผัดกะเพราก็กระไรอยู่นะฮะ คุณปุ้ยก็อยู่ข้างบนบ้านสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้พี่บูอาบน้ำอยู่เนาะทางนั้นก็ฝากคลิปไว้เท่านี้เลยครับผม ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ของกินได้แล้ว